สวัสดีค่ะ ดิฉันอัญชิษฐาบุญพรวงศ์พร้อมทีมงานถ่ายทอดสดสถานีโทรทัศน์รัฐสภา ขอนำทุกท่านมาที่ห้องประชุม หกศูนย์สี่ อาคารรัฐสภา ในวันนี้มีพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง ประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ภายหลังจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ประชุมนัดแรกไปเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งและคนที่สอง โดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีมติเลือกนายวันมูฮัมหมัดนอมทา ดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร นายปฏิพัฒน์สันติพาดา ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง นายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง ทั้งนี้ตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ แปด เมื่อเลือกประธานสภาและรองประธานสภาได้แล้ว ให้เลขาธิการมีหนังสือแจ้งไปยังนายกรัฐมนตรีโดยเร็ว เพื่อนำความกราบบังคมทูล เพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งต่อไป เมื่อพระมหากษัตริย์ได้ทรงแต่งตั้งประธานสภาและรองประธานสภาแล้ว ให้เลขาธิการส่งสำเนาประกาศพระบรมราชโองการไปยังวุฒิสภาเพื่อทราบด้วย ในพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พร้อมด้วยผู้บริหารของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ร่วมในพิธีด้วย ขณะนี้นางณัฐจารีอนันตศิลป์เลขาธิการคณะรัฐมนตรี นายธวัชชัยจันทร์ไพศาลศิลป์ผู้อำนวยการกองอาลักษณ์และเครื่องราชอิสริยาภรณ์พร้อมคณะ และนางพรพิษเพชรเจริญ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ได้เชิญพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งประธานสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ถึงยังห้องประชุม หกศูนย์สี่ แล้วค่ะ
ประกาศแต่งตั้งประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร
ผมกรุ๊ปชามันนะ
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกาศว่า โดยที่สภาผู้แทนราษฎร
เสียงมันออกลำโพงอยู่นะ
ได้ลงมติเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ให้เป็นประธาน และรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ดังนี้ หนึ่ง นายวันมูหะมัดนอมะทา เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร สอง นายปฏิพัฒน์ สันติพาดา เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง สาม นายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง จึงแต่งตั้งให้ผู้มีนามดังกล่าว เป็นประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ตามความในมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีที่ แปด ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
การถวายบังคมเป็นการกราบอย่างเต็มแบบ เป็นการถวายความเคารพพระมหากษัตริย์ เฉพาะในการพระราชพิธี หรืองานที่เป็นทางการ เช่นในครั้งนี้ คือพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งประธาน และรองประธานสภาผู้แทนราษฎร สำหรับนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎร นับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งหนึ่งในข้อห้ามของศาสนา ห้ามการก้มกราบหรือกราบไหว้บูชาทุกสรรพสิ่ง เว้นแต่การเข้าถึงพระผู้เป็นเจ้า อย่างเมื่อครั้งที่นายวันมูฮัมหมัดนอมทา เข้าเฝ้าเพื่อถวายรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพื่อให้ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงลงพระปรมาภิไธย พระองค์ท่านได้ตรัสให้ทุกท่านในที่นั้นได้ยินว่า ให้ทำตัวตามสบายอย่าได้กังวล ศาสนาเป็นเรื่องสำคัญ อะไรที่ไม่สามารถปฏิบัติได้ หรือถ้ามีพิธีกรรมใดของทางราชการ ที่ขัดต่อหลักการอิสลามก็ละเว้นได้ โดยให้รองประธานไปปฏิบัติแทน ด้านนายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง เป็นศาสนิกชนของศาสนาคริสต์ ซึ่งในบทบัญญัติของศาสนาจะนมัสการพระเจ้าสูงสุด โดยการกราบนมัสการหรือกราบสักการะที่จะกระทำแด่พระเจ้าตามบทบัญญัติของศาสนา ทั้งนี้ศาสนาสอนให้ศาสนิกชนที่อาศัยภายใต้พระบรมโพธิสมภารให้มีความรัก เคารพ และกตัญญูต่อสถาบันกษัตริย์ ดังนั้นจึงแสดงออกทางภายนอก เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเคารพนั้นด้วยวิธีคำนับแทน เสร็จสิ้นลงแล้วสำหรับพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง ประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร วันนี้ดิฉันอัญชิฐาบุญพรวงศ์พร้อมกับทีมงานถ่ายทอดสดของสถานีโทรทัศน์รัฐสภา ลาทุกท่านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ